Coming like a hell.
Here we go.
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาจากช่องพี่Nut Jaaนะครับวันนี้พี่Nut Jaaก็จะมาทำการแกะเจ้า JBL GO 3 นะครับว่าภายในจะมีอะไรบ้างครับ และทำไมเสียงเจ้าตัวเล็กขนาดนี้ทำไมมันถึง เสียงได้ดีขนาดนี้นะครับ ก็ ก่อนที่เราจะมาดูคลิปวันนี้ก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับด้านล่างนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับแล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ก็ อันดับแรกเลยนะครับเราก็แงะยางลงไปครับ ค่อยๆแงะนะครับ แล้วก็ดันๆขึ้นมานะครับ นะฮะ ออกมาแล้วครับฝั่งนี้ นี่นะครับ แล้วต่อไปก็ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับ ดูคลิปนี้ก็สามารถ แกะเป็นได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็อยากจะรู้ว่า ข้างในเขาจะใช้แบตเตอรี่รุ่นไหนนะครับเพื่อที่อนาคตก็เราจะได้เอามาสั่งซื้อมาเปลี่ยนได้ นี่ครับออกมาแล้วนะครับค่อยๆแกะนะครับไม่ต้องรีบนะครับมันเป็นสลัก เป็นก้านสลักนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการ เปิดฝาตัวนี้ครับเปิดฝาเหมือนถอดเสื้อมันออกนะครับ โอเค นะฮะแล้วแกะ เราก็ดันลงครับ โอเค ถอดออกมาแล้วนะครับ นี่จะเป็นรูปอย่างนี้ อันดับต่อไปนะครับ ก็ทำการถอดน็อตกี่ตัวนะครับ1 2 3อ๋อไม่ใช่นะครับ ถอดน็อตตัวนี้ก่อน 1 2 3 4 5 6เนี่ยตัวนี้ครับ1 2 3 4 5 6นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ใช้ไขควงนะครับ ถอดน็อต6ตัวนะครับ ตัวที่2ผ่านไป ตัวที่3ครับ ตัวที่4ครับ ตัวที่5ครับ ตัวที่6ครับ ครับ ก็ เราก็มาถอดน็อตจุดนี้นะครับ1 2 3แกะเลยครับ มันจะฝืดๆนิดหน่อยนะครับ เราก็ แยกน็อตไว้ด้วยนะครับ ตรงไหนน็อตส่วนไหนส่วนไหน อันนี้3ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับ แล้วแกะนี่เหรอแกะยางออกนี่ครับ เอาออกมาแล้วนะครับนี่ มันเป็นจุ๊บแบบนี้นะครับ วางไว้ แล้วเราก็แกะ ลำโพงครับ ระวังนะครับระวังอย่าให้โดนดอกลำโพงนะครับ แล้วก็เรียงน็อตไว้เลยฮะ ถอดดีๆนะครับอย่าให้ไขควงไปโดนหน้าดอกครับไม่งั้นจบเลยนะครับ การฟัง JBL เพราะๆ เนี่ยนะครับถอดฝาแล้วก็ถอดอย่างนี้นะครับอย่าไปฝืนมันมากนะครับ เนี่ยครับ ออกมาแล้วนะครับนี่ ครับท่านผู้ชม ส่วนลำโพงอันนี้ก็ผมได้ทำการถอดน็อตไปแล้วนะครับนี่ เปิดลักษณะแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ ก็แกะตัวนี้ออก ถอดออกไป น็อตตัวเล็กอะครับ ต้องไขระวังหน่อยนะครับ เพื่อป้องกันหัวเสีย เนี่ย ถอดยังไส้ในครับ ครับ เป็นแบบนี้นะครับ ลำโพงนี่เห็นชัดไหมครับท่านผู้ชม เป็น4โอห์มนะครับ ตัวนี้4โอห์ม เป็นแบบนี้นะครับนี่ ถอดออกมาหมดแล้วครับ ยันไส้ในนะครับนี่ผมเรียงให้ดูนี่เลย ดูจุดต่อไปนะครับนี่ อันนี้จะเป็นตัวซับนะครับ ตั้งเสียงเบส มีเหล็กมาชิ้นหนึ่งนะครับนี่ รู้เปล่าครับไว้ทำอะไร ก็ไว้สำหรับ พอเวลาเราตั้งมันจะมีน้ำหนักถ่วงลงข้างล่างนะครับมันจะคือว่าพอเวลาเราประกอบเป็นชิ้นเนี่ยเป็นรูปแบบเนี้ยนะครับ มันจะเพิ่มน้ำหนักให้มันหนักขึ้น มันจะถ้าเกิดเราไม่มีแผ่นเหล็กตัวเนี้ยมันก็จะเบา พอเวลาเราตั้งมันก็จะเหมือนว่ามันจะมีน้ำหนักนะครับ มันถอดออกได้นะแต่ผมก็ ไม่ถอดดีกว่าเพราะว่ามันต้องแงะออกนะแงะออกแล้วทีนี้เดี๋ยวมันหลวม มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องถอดก็ได้นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้ ก็มีอยู่เท่านี้นะครับก็มันก็จะมีพวกเนี่ยฮะ ตัวลำโพง ตรงนี้ก็มันก็จะมีซีลกันน้ำนะครับ ทำทุกอย่างดีหมดเลยนะครับตรงนี้ก็มีซีลกันน้ำมีกันน้ำขอบตรงนี้กันหมดทุกอย่าง บอร์ดตรงนี้นะครับนี่ รูชาร์จนะครับ พาดตรงนี้เอง พาดอย่างมหันต์นะ และยางตัวเนี้ย มันก็ปิดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ปิดเข้าไป เนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย เนี่ย ปกติแหละคุณมีช่องแบบนี้แล้วคุณก็หา จุ๊บยางมาปิดตรงนี้ก็ได้ปึ๊บ แค่นี้ก็โอเคนะครับน้ำไม่เข้า แต่เขาไม่เห็นแถมไม่เห็นอะไรมาเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยครับตรงนี้คือจุดบอดจุดหนึ่งนะครับ ถึงจะลงกันน้ำ อาจยางมันอาจจะดีฮะแต่ถ้าเกิดคุณลงไปแล้วก็ พาเจ้าตัวนี้ลงน้ำไปด้วยฮะว่ายน้ำเผลอเลยหรือยังไงเนี่ยน้ำมันเข้าเงี้ยแน่นอน แต่มันอาจจะกันได้นะครับแต่ผมคิดว่าก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ร้อยละ 30% น้ำเข้าอ่ะ ไม่น่าพลาดอ่ะเข้าอยู่แล้วล่ะครับ โอเค ส่วนงานเชือกตัวนี้ก็ดีไซน์สวยนะครับนี่ ด้านในเขาก็จะทำการเย็บนะครับ นะฮะเขาเย็บ ขึ้นเย็บลงนะครับ ใช้น่าจะประมาณใช้จักร เซาะไปเซาะมาฮะวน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 ประมาณเนี้ยฮะ โอเคทำสวยอยู่ครับมีอันนี้มียางกันครูดนะครับ นิ่มสบาย โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนี่ยวัสดุก็เป็นแบบนี้นะครับ ถอดออกมามันก็สามารถอ้าได้นะครับตัวนี้ ฝานี้ก็ถอดได้นะครับเดี๋ยวผมถอดให้ดู นะฮะ ค่อยๆแงะนะครับ ค่อยๆแงะ ค่อยๆแงะนะครับมันเป็นล็อกเฉยๆ นะฮะ หมดแล้ว ค่อยๆแงะนะครับไม่ต้องไปฝืนมันนะครับ ก็จะแผ่นนี้ก็ ถอดออกได้ นี่นะฮะ เรียบร้อย JBL ของเรา ตรงนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ ผลิตโดยจีนนะครับ Make in China ตอนนี้ผมก็ยังไม่แกะนะครับเพราะว่าให้มันอยู่คงสภาพแบบนี้ไว้ก่อน อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับลิเธียมโพลิเมอร์ อยู่ที่ แรงดันของแบตเตอรี่ตัวนี้ 3.7 โวลต์นะครับ Capacity 750 มิลลิแอมป์นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 2.775 วัตต์นะครับเป็นแบตลิเธียม โพลิเมอร์นะครับตัวนี้โอเค ก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอดออกมาหมดเรียบร้อยนะครับยันไส้ในเลยนะครับยันไส้ในเลย JBL GO 3 ก็เดี๋ยวผมจะมาทำการต่อแล้วก็จะลองเปิดดูครับว่า เสียงมันจะเหมือน ตอนที่ประกอบเป็นตัวหรือเปล่าครับ อันนี้ผมถอดเป็นชิ้นๆนะครับนี่ แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่ผิดทาง ท่านผู้ชมหัวเราะ ครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดดู แม่เสียง จี๊ดเลยฮะ
Here we go.
โอเคครับ ก็พอเวลา เราถอดออกก็มิติเสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็อาจจะมีแต่เสียง แจ๊กๆแหลมๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะทำการประกอบ JBL GO 3 เข้าที่เดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่า ครับ เราก็จะทำการประกอบเข้าที่เดิม ใส่ลำโพงไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่แจ็คตัวนี้ได้นะครับ นี่ พอเราเสียบซ็อกเก็ตเข้าไปแล้วเราก็ดัน4ตัวครับ ทั้งหมด4ตัว เราใส่น็อตเข้าไปก่อนนะครับ เสียบสายแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ได้แล้วครับ นี่ เปิด เสียงวืดแล้วนะครับ เชื่อมต่อ Bluetooth แล้วครับ เดี๋ยวผมจะใส่น็อตลำโพงก่อนนะครับ
Like a Hellcat. Like a Hellcat.
โอเคครับได้ทำการเทสแล้วก็เสียงดีมากเลยครับตอนนี้ประกอบไปไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้มันเสร็จสมบูรณ์เลยนะครับอันนี้โอเค อย่าลืม ช่วยเป็นฝันกำลังใจด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นฝันกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอ นี้นะครับ นี่ฮะ นะครับผมประกอบเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการเนี่ยครับ ปิดฝาหลัง ดันเข้าไปเลยนะครับ นี่ฮะ วิธีการประกอบที่ดีนะครับต้องแบบนี้นะครับ ยากไหมครับท่านผู้ชม แล้วก็ ประกอบฝาฝั่งที่มีเชือกนะครับนี่ฮะ กดหน่อยนะครับ กดลงไปเลย เห็นไหมครับนี่ นะฮะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง นี่นะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ก็เนียนแล้วนะครับ ใครชอบวิดีโอชุดนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นฝันกำลังใจด้วยนะครับในการทำคลิปนะครับ ครับ ท่านผู้ชมครับก็ผมก็ได้ทำการถอด หรือเจ้า JBL GO 3 นะครับ ก็รื้อไปยันไส้ในเลยนะครับก็ว่า มีอะไรบ้างก็ท่านผู้ชมก็ได้ทำการ ดูเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็การประกอบกลับเข้าไปใหม่ก็ ดีนะครับ ดีเหมือนเดิมแล้วก็เสียงก็ดีเหมือนเดิมนะครับโอเค อันนี้ผมจะไม่ได้บอกข้อมูลอะไรที่มันละเอียดเกินไปนะครับก็อันนี้คือว่าผมก็แกะตามสภาพที่มันมีนะครับโอเค ตัวนี้จะเป็น JBL GO 3 เป็นตัวแท้นะครับไม่ใช่ของก๊อปใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดติดตามใต้วิดีโอชุดนี้นะครับ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ของช่องพี่Nut Jaaนะครับ เพื่อที่จะมีวิดีโอใหม่ๆเข้ามา ให้ดูไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยว อาจจะมีคลิปวิดีโอต่อไปในการแกะเจ้า JBL รุ่นต่างๆครับ โอเค พี่Nut Jaaก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ ดูวิดีโอนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและจะได้นำมาปรับปรุงนะครับ ท่านผู้ชม ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ